ซักบ่มุง
ใส่ขาเสียนะครับ
ถาม วันนี้จะมาถามตัวเลขปู่ก่อมอ่ะปู่ก่อมเมาให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
สรุปแล้วงวดนี้เฮามีเลขแค่4ตัว
ตัวใดเนี่ย
มีเลข9เลข1เลข8เลข7
9187
ไม่แค่4ตัวละตัวที่ซื้อ
มี9187
ก็ซื้อ 8118ก็ซื้อ 7887นำหมู่นี่ล่ะแต่มันก็ได้ไดมันฝันแล้วมันลืมเมื่อคืนนี่ก็
จับคู่เด้ จับคู่หน่อย โอ้เอาอันเจ้าย่ารัศมีไม่ได้ให้เหรอ
งวดที่บ่ฝันเลย บ่ได้ไปเมื่อคืนเพิ่นเว้าได้มาแม่น
ว่าอยู่บ่เห็นเจ้า
5 3 7บ่75 73มันเป็นไร จับคู่ให้ของคุณย่าก็73 75กันนั่นแหละ
73กับ75
ก็จับไปของเพิ่นก็ได้คอยเฮาบ่ได้ไปเมื่อคืนนี้
3 375เมื่อคืนนี้อันค่อยก็ว่าบ่เห็นเจ้า
คุณย่า คุณปู่น่ะบ่ได้ไปเด้มันมี ตัวทรงตัวใหม่ไปเขาเอา
ฮะ
ตัวทรงตัวใหม่ไปมัน บ่ค่อยแม่นได้นางขาวๆนะ
เอาอันคนที่อันส่งเมื่อคืนนี้จะว่าบ่แม่นบ่
บ่แม่นต้องอีนายใส่ชุดสีน้ำตาลคนอ้วนๆใหญ่ๆใหญ่ๆนะ
โอ้ อบอวบนะบ่ โอ้แม่นแม่นแม่นที่ตบเมียงเป๊ะๆเป๊ะๆนะบ่
นั่นล่ะผู้นั่นล่ะร่างใหญ่
โอ้แม่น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 
ตอนเราเพิ่นเป็นหมู่กับคุณย่ารัศมี
เออ
แต่อีนายน่ะสิเป็น
อืม
คันอีนายน่ะมาตัวนี้สิน้อยกว่าได้ตามเฮาเบิ่ง อีนายชุดขาวนะ
เออ เออ
คนที่ว่าบ่มีผัวงามๆนะ ยังอายุน้อยๆนะจะจอยน้อยๆนะ
โอ้พูดน้อยๆนะ
บ่แม่นตัวเก่ง
บ่
ถ้าได้ตัวเก่งคืออีนายนั่นเด้อ เพิ่นเป็นหมู่กับคุณย่ารัศมีนะ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
กับเจ้าย่าบ่
เพิ่นเว้านะร่างทรงตัวนั้น้
โอ
แต่เป็นตัวนั้นอยากเล่นโตแล้วเดี๋ยวนี้
อ่า
เพิ่นบ่อยากมาคุยกับแต่เฮาแล้ว
เอาคือว่าจังสัน
มื้อสันวันดีเพิ่นจะลงมา มื้อย้ายไม่เพิ่นลงมาเพิ่นบอกเลยอัน57นะ งวดนี้ให้บอก78 87แม่น87
เพิ่นบ่บอกอันนี้ตัว78นี่
87 87เพิ่นให้นะ
87นี่ผู้นี้บ่ผู้อันโอบนี่บ่
ผู้ให้57งวดก่อนนั่นล่ะ
ผู้ให้โอ้จำได้อยู่เคยเห็นลาวอยู่
เพิ่นสิใส่ชุดสีน้ำตาลลงมาดอก ยามเพิ่นเว้าเนี่ยเพิ่นสิตาขึงตาหยังสิบ่เบิ่งคนเฮาหากเว้านำเฮาหากบ่เบิ่ง ตาซับเทะเลอเทะเลอไปแล้วก็เว้าแล้วก็ย่างหนี
เว้าไปเลย บ่ได้สนใจเฮาเว้าอยู่หัก
เว้าอยู่
ไม่ว่าเขาเจียนไปดังเลย
อืม
ฮะ
มันเจียลองมันหน่อย
อืม
มัน เขาหูน็อตบ่ได้
พาประกับใจก่อน
ไม่จะได้เอา สว่านน้อยตัวนั้นมาสู
บ่อันนั้น
หัวเจียวตัวไปเจียวพุ่นแล้วตัวได้ถอดออก
บ่ควรหูซื่อๆนะ
มันบ่ได้แล้วมันส่วนซุปบ่ได้เองว่าจัง
มัน หูมันนั่นมันเพียง
ตะไบมาตะไบตัวน้อยตัวน่ะ อยู่ในกระเป๋าตัวน่ะ ตะไบตัวน้อยนะ
อืม
ได้เลข9มันมีเลข1เข้ามาแทรก ในฝันนะ
ฟันนะ
มีเลข8มันจำบ่ได้ว่าโอ้ยขนาดฝันว่า
เมื่อคืนนี้เจ้าก็ฝันอีกบ่
ฝันอยู่มันก็ฝันจำบ่ได้
เรียกผมมื้อเช้าเนี่ยเขายิ่งมากมัน
ยิงมาจะได้พ่อใหญ่
หลานเอามาส่งมื้อเช้า
หลานเอาเลขมาส่ง ตัวใดล่ะ
นี่ละ
เนี่ย
มันก็มีเลขกันเดียวกันนั่นล่ะ78 9 7 9ส่วนมากมันสิเล่น7บ้านเขา
บ่
บ่เข้าว่า
เล่นเจ็ดบ่ เขาเล่นเจ็ดบ่ ตัวใดตาเว้าให้ฟังแน่
นี่นี่
ไอ้กอมเบิ่งให้แน่ถ้าอยู่ไกลลูกยาก
มี4 2 4 5 4 7 7 8 7 9 7 5 7 3
ฮะ
73 75 79 78
73 75
47 แล้วเพิ่นซื้อ27นำเขาเล่น7เนาะ
ของตาบ่นี่
นี่ของเพิ่นนั่นแหละ
ของตาเล่นเจ็ดเลยแม่นบ่เขาส่งมาให้บ่ตา
เออหลานเอามาให้มื้อเช้า
โอ้หลานว่าให้เจ้าอันเอามันบ่
เป็นเหลี่ยมนี่แล้วหมุนไปหมุนมาก็กว้าง
73 75 79
น้ำหนึ่ง
78
78ของผู้ใหญ่นี่
โอ้78ของลุงก้อม
ของผมมัน
ปู่ก้อม
มี9มี7มี8ว่าเลขเขา
2 5
จ้า
37
เรามากันทุกท่านผู้ชม
42 45
โมเมนเพิ่นอยากได้เลขปู่ก้อมเอามาว่าตัวใดแน่
อืม
เออ
เลขเฮางวดนี่นะมันบ่ได้เลขฝันจำคัก
อืม
แต่เลขที่มักที่เล่นนั่นคือเลข1เลข9เลข7เลข8
อืม
978นี่ได้มาจากโคราช87นี่เป็นของคุณย่ารัศมีให้ เลข1เป็นเลขฝัน ฝันจะเป็นอะไรเมื่อคืนได้นี่เลข1อยู่ในฝัน
9889มาใส่
เอ้ามันก็ฝันมาจากโคราชเก้ามันสามตัวเลขสี่ตัวทั้งเลขหนึ่ง
ฟังเลยนะคะ
มันก็สารับเอาเนาะซื้อเลขเนาะปฏิบัติบอกเขาบ่ได้บอกเป็นตัวนะ
อืม
เขาให้เป็นตัวว่าจะซื้อตัวใด97 98 9 1 1 9 1 8 8 1ก็แล้วแต่สิซื้อเอา
ให้แต่ตัวเด่นเนาะ
เออเขามักเลขสี่ตัว
เออ
ให้ตัวเดียวจับแต่กัน
ในเลขห้าตัวเลขบนเลขล่างห้าตัวนี่มันสิออกตัวใด
ตัวเลขนำโชคมีสี่ตัว ตัวเลขนำโชคสี่ตัว
อืมจำแค่นั้นล่ะไปบอกลูกที่เหมาว่ามันเป็นอะไร
มีเลขอย่างก่อไอ้ก้อมว่าไม่ก็ดูลืมละ
หนึ่ง
หนึ่ง
เลข9เลข7เลข8
1978ท่านผู้ชม1978มีทั้งหมดสี่ตัวจับ
ซื้อสลับเอาอาจจะถืออยู่ดอกงวดนี่จ้ะ
ก็จับคู่เอาถ้าใครชอบตัวไหนก็จับเอาวนอยู่ในนี้ใช่ไหม
เพราะมันฝันแล้วมันจำบ่ได้งวดนี่
เลยบ่จับคู่ให้
บ่บอกเลยบ่ได้เลยได้ซำนี้
อืม
สุเทื่อมันสิฝันแล้วลุกขึ้นมาเขียนไว้ผู้ได้ข่อยจำได้
เขียนไว้พร้อม
เออ
งวดนี้
จำแค่ตาเจ้า
คู่งวดฟันธงงวดนี้บ่ค่อยฟันธง
ฝันบ่ได้
บ่กล้าฟันธงเลยเห็นบ่
โอ้แม่นคือลืมเนาะ
อืม
เราลืมเมื่อคืนก็ฝัน
ค่ะ
ลุกขึ้นมาก็ลืมคือเก่าแต่ล่างๆก็มีแล้วหนึ่งนะ ในฝันเมื่อคืนนี่หวะ8 กับ 7นี่แหละ ซื้อบ่ถึกบ่ได้มา
สี่ตัวนี่สี่ตัวเดี๋ยวถามก่อนสี่ตัวนี้จะมักตัวไหนที่สุดค่อยถามแค่นี้ล่ะ สี่ตัวนี้ชอบตัวไหนที่สุด
มัน 7กับ8ว่ะ
มันตัวไหน
มัน7 8ว่ะ
มันสองตัวอีกแมันบ่
9ก็จะเป็นหลักร้อย ทำนองนี่แหละ1ก็จะเป็นหลักร้อย หรือจะเป็นหลักท้าย1นี่
มีแต่7 8 9
เลขมันบ่ลงต่ำ
เอาก็เรียก
มือ
อันนี้เล
คุณย่าค่ะเรียกคุณย่ารัศมี
ขคุณย่ารัศมีมันมา8 7ซ้ำเฮาได้เลขก่อนคุณย่ารัศมีเลย
ได้ก้อนพ่นสิบอกเลยค่ะ
เฮาได้มาแต่โคราชพุ่น มี978นี่ อาจจะเป็น 178
978
บ้านเลขที่กับ28
978แบบนี้นะความคิดข่อยฝันมาแต่โคราช ฝันได้อยู่โคราชนะ แต่มาพี่ว่าสิฝันอีกมาเฮือนเฮาฝันอีกผัดบ่ได้ฝัน
ฝันอยู่เฮินลูกชายเนาะ
ฝันอยู่สองเทื่อหักลืม ลองเสียงลองเบิ่งงวดนี่ ก็บอกเป็น
เอาให้แน่จักคู่หนึงพอ
มาเลย
บ่มั่นใจดอกแต่ว่าถามเบิ่งจักคู่หนึง
ซื้อหมดแล้วเฮาซื้อแล้ว81 91เฮาซื้อของเฮาเพราะเขาอั้น
ฮะ โอ
78น่ะเขาอั้นเขาจ่ายเครื่องราคาเฮาเลยบ่ซื้อเฮาโดดมาซื้อ81
้
91
81 91
เฮาซื้อไปบ่คือหมู่ซื่อๆ
โอ้พาไปซื้อเนี่ยไหม
อ่ะสรุปแล้วว่าปู่ก่อมก็
78 นั่นเขาอัน
ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะงวดนี้ไม่ได้ฟันธงแต่ว่าปู่ก่
มันความมั่นใจว่าจะไปซื้อ
ซื้อน้ำสิ
อมก็
78
ซื้อน้ำ
อันนี้เขาไม่ได้อ่านเลยจ้ะ
71 กับ 91
อันนี้เพิ่นนี่บ่อั้นนี่
8778
ก็สิซื้อน้ำเพิ่นอยู่จักตัวละ200 78 87นี่
71บ่อยก่อม
81 91 เฮาซื้อนะ
81 81 91โอ้ค่อยหลงซาวบางหันเขาบอกค่อย71เนาะเขาบอกค่อย71ค่อยหลบอันมาเว้า
มันก็มีคือกัน 71แต่เฮาบ่ซื้ออยู่ในของเฮา
มีคนนั้นโทรมาบอกค่อยว่า71เด้อเจ็ดตังมาสั่น
ก็เลขเฮาก็มีหั่นนะ71ก็บ่มีบ่1978มันก็มีหมดนั่นแหละ
1978แฟนคลับโทรมาบอกอยู่
เนี่ยกระเทือนแฟนครับเว้าบอกมันก็ตรงกับของเฮาอยู่
เขาโทรมาบอกว่า711117ผุดได้ผม
7แต่วันเกิดเฮา17วันที่17
วันที่17บ่
เกิดวันที่17แต่บ่เฮาก็มันก็มีในของเฮาเลยนะเลข4ตัวนะ
โอ้ จ้ะ
คันเขาบอกว่า17ก็ถือของเฮาคือเขาเข้าของเฮา
อืม อืม
เลข1เลข9เลข7เลข8นี่เลขที่4ตัวนี่ซื้อเอาว่ะ
อืม
หาที่ถือ อ้ายโทรมาเมื่อเช้ากับบ่ทันได้บอกโทรศัพท์กับบ่ซัก เอาไปซื้อพี่น้องเลยห้าถือห้ามัน
เนาะ
กำลังส่อมเครื่องมือไปหากินอยู่เดี๋ยวนี้
ตุโทรมาแต่ดึก
แต่ใครอยากได้ไม้สักบอกเด้อพี่น้อง
บอกเอาเอ็ดหยังเอ็ดคู่มือนี่เฮ็ดจะไดเอาเว้าให้แฟนเขา
เลื่อยไม้สักขาย
ไม้ซักบ่
ถูกต้องตามกฎหมาย
บ่เม็ดเท่าไดล่ะ
บ่เกิน
แล้วแต่
150 ไม่
โอ
หนาไหม
แล้วแต่หน้าไม้หน้าใหญ่ก็แพง
้บ่ค่ะ
เจ้าเอาหนาสามบ่หนาห้าหนาสี่
หน้าน้อยก็ถูก หน้าหกนี่ไม้เป็นพื้นหน้าหกนี่ก็อยู่
บ่ตา
กันเสาต่อบักอะ
ประมาณ 110 120
ฮะ
เม็ดหนึ่ง 300
เสาเด้อเสาหลายเด้อแฟนคลับเจ๊ตัง
จ้าจ้าเดี๋ยว
อาจารย์เนี่ย
เจ๊ตังบอกเด้อแฟนคลับแต่ใครอยากได้เสาไม้
สิบอกแฟนครับ
เจ้าหวาถ้าอยู่ทีมงานได้ตัว
สัก ยาว6 เมตรขึ้นฮอด7 เมตรพุ่น
เอา
ตาเจ้ามักตัวใดของเจ้าที่เขามาให้จักงวดแล้วอันของเจ้าค่ะ
เขาก็เอามาให้มื้อเช้านี่
งวดใดงวดหนึ่งงวดสองงวดแรกบ่
หมดแรกหมดแรก
เขาบ่ได้ถามเขาใช่หรอ
บ่แล้วเจ้าถึกนะเขาจะงวดแล้ว
เขาเจ้า
ไหน
ถือคู่งวด
เจ้ว่ากะ
ลูกก็
อ๋อ
ถือเลขอยู่กรุงเทพพุ่นมันฝากเงินมาเขาเอาเงินมาส่งมื้อเช้านี่
ค่ะ
อันนี้นะลูก
ค่ะ
สิบ่ซื้อบ่งวดนี้
ฝากมาให้บ่
ลูกชายถืออยู่กรุงเทพ
อ๋อแสดงว่าลูกถูกทุกงวดเหรอ
ถือคู่งวด
แน่คือบ่บอกแน
ผัวบ่ถือกับเมีย่ถือ
อืม
เมียบ่ถือกับผัวถือ
โอ้ติ
เอามาจะใส่
เอาบ่
นะ
คาตา เลข
เขาซื้ออยู่กรุงเทพพุ่น
โอ
ได้แล้ว
้
ป้า
เขาฝากเอาแต่เงินให้
ได้แล้วบ่
อ๋อ
ลวงล่ะ
โอนเงินมานะให้ลูกชายอยู่สี่แยกเนี่ยเอาเขา
เขาเฮ็ดแบบนั้นแล้วเฮาก็ได้
ค่ะ
มาส่งปู
บ่
ค่ะ
น็อตมันใหญ่กว่าแม่นบ่
โอ้ยมันหมาเนาะเจ้ามักตัวใดที่เขาส่งมาให้เอาถามขอสองคู่ดิ
ผมบ่มักตัวใดผมซื้อน้ำเขา
ตัวทอดออกมาแล้วบ่น่ะ คันไปเอาอันน่ะฝนกันอยากเสียแล้ว
ก็นั่นล่ะ
มันไล่เห็นมาเนี่ยเขาส่งมา
บัดน่ะ
อ่าค่ะ
กันนี้เอาให้เบิ้งหน้ามือ
อยากเสียกันไปใกล้พวกนั้น
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเฮาเคยเฮ็ดหลายอย่าง
เอามาโซ่ไหม เอามาเบิ่งไหม
ตอนนี้
แต่มัน
กับดูตา
ฝนได้แล้วบ่ได้แล้วบ่เอาน็อตใส่ลงเบิ่ง
สิถือบ่ถือ นี่
จ้า
น็อตตัวใด
78นี่ของพ่อใหญ่นี่
เออเพิ่นซื้อนำตาก้อม
ได้แล้ว
บอก78ซื้อนำเพิ่น
บ่มี
ซื้อน้ำเพิ่นนี่
73
มันบ่แม่นตัวอ้วนบ่สว่านไอ้นี่
75 79 78 เลขอันก็มีได้นี่
อืม
ตัวน้อยน่ะเอานี่หมุนคือเก่า
59 78 79 75 73อันนี้ของตาบ่ 22
อืม
ครับ
อันก็มี
25 27
ก็ไปซื้อน้ำเติ้นเผื่ออัน
42 45 47เนาะ อันนี้ของเจ้าบ่ฟังนี่
นี่ ครับครับ
โอ้อันของที่เขาว่าถึกหลายๆงวดนี่มี73 75โอ้เล่นหลักเจ็ดตัวนี่
นี่ละ เขาบ่ เขาบ่พลาดแต่เทื่อ
โอ้ไม่พลาดสักเถื่อเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ได้เทื่อละหมื่นสองหมื่น
เน้นเจ็ด
นั่นเทื่อถือเครื่องผัวเครื่องเมีย
โอ้ก็ดีแท้ตาอย่าฟ้าวอันเจ้าไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายภาพรูปนี้เขาเบิ่งตา
ฟันธงเน้นเจ็ด
อยู่กันใหม่แล้วว่าน้ามันนี่ก็เรียกว่า 78
ได้
ตัวอยู่หั่นมันเป็นตัวน้อยเลย
นั่นเทื่อเขาก็ถือเครื่องผัวเครื่องเมีย
ตัวน้อยแต่มันเป็นตัวใหญ่
ค่ะ
ถือแล้วก็โอนมาให้
สว่านตัวนั้นเป็นตัวใหญ่
โอ
มาให้หลานให้ลูกชายเดียว
้ ค่ะ
ดอกสว่านเฮาก็
มาส่งปู
ค่ะ
บ่มี
เพราะได้ใส่น้ำเขา
โอ้เนาะตาดีเนาะดีเนาะ
ก็ดีแท้เจ้า ที่หลังเจ้าทารักแต่งวด
ถึกทุกงวดให้เนาะ
ซื้อตัวใดบอกมา
ให้เขาซื้อ
ได้ยินบ่ห้านาเธอลูกหลานถามก็บอกได้อยู่บ่
มานี่คือเก่า
เนาะ
นี่นะ
มาคือเก่า
อย่าลืมเด้อลูกหลานถาม
แต่ขอให้ทึกเนาะตาเนาะขอให้ทึกกว่า
ครับ
เธอ
ผิดเด้อลี
ครับครับ
ลูกหลานถามอย่าอำเด้อ
ทายไปบัดน่ะผิดเด้
ไม่หยัง
ผิดเด้บัดน่ะจำไว้อย่าทายเอาเด้แบบนี้